มันมาซึม
นี่เรียบร้อย
มันมาซึมมากคิดว่าอยู่แล้ว
เรียบร้อย เรียบร้อย
ไอ้ป๊อกอะ
<laughs> หนึ่งใบแล้วนะ
เนี่ยตัวเล็กก็ติดอะมาอะ เจ้าเว้ยเจ้าเจ้า
<laughs> โอ้ย
เย้ เจ้าแล้วเว้ย
ตัวเท่าด้ามคันเบ็ดปะเนี่ย
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มาตกปลาหมายข้างทางอีกแล้วแต่เป็นหมายข้างทางที่มีเจ้าของนะ
เออ
มันจะมีเฉพาะจุดที่มันตกไม่ได้
ใช่
เพราะว่าช่วงนี้เราไปตกปลาหมายข้างทางเนี่ยบางทีเราก็แบบเฮ้ย ก้ำกึ่งอะว่ามีเจ้าของหรือเปล่า
ต้องสังเกตดีๆเพราะว่าบางทีมันอยู่หน้าบ้านเขา
ใช่บางทีมันก็ตกได้บางทีก็ตกไม่ได้
ใช่
ได้อย่างคลองเส้นเนี้ย
เนี่ย
เนี่ย ก็คือเป็นคลองธรรมชาติเนาะ
ใช่
ก็คือตกได้แต่ว่าถ้าเป็นโซนนู้นอะ
อันนั้นมันเป็นเหมือนบ่อ
อันนี้ <laughs> มีเจ้าของนะทุกคนห้ามเข้ามาตกสุ่มสี่สุ่มห้านะแต่ว่าเราขออนุญาตเจ้าของแล้วตกได้นะคะอันนี้บอกไว้ก่อน
ใช่ ใช่ เออ
อะว่าเราขอแล้วนะจ๊ะ
ไม่ใช่ว่า
เดี๋ยวจะหาว่าเรามาลักลอบตก
เห็นแล้วตก แล้วคนอื่นมาตกอีกอย่างนี้
เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกันมันเดินได้ยาวเลยตรงเนี้ย
อืม
น้ำเพิ่งเข้ามานะ
ใช่
โอ้โหคลองโคตรยาวเลยทุกคน
เออดูดิ
น่าจะเป็นกิโลอะดูแล้ว
โอ้มีตะข่ายดิจ้ายาวๆเลยตะข่าย
เหนื่อยเดินมาเป็นกิโลแล้วเนี่ย มันยาวมากเดี๋ยวหยุดตกแค่ตรงนี้ก่อนแล้วกัน
เออ
ตีเลาะไปเรื่อยๆครับ เผื่อจะมีตัวอะไรนะ ป่าผักบุ้ง เหมือนจะออกมากัดอะไรบ้างนะ
เนี่ยวันนี้จะทำปลาหลุดอีกไหมเนี่ย หลายทริปแล้วนะเนี่ยที่ทำปลาหลุดอ่ะ
จะรู้ไหมจะหลุดหรือไม่หลุดอ่ะ
ตากล้องเหนื่อยนะเนี่ย
เอ้า ฉันก็เหนื่อยไหม
ขอเพิ่มค่าจ้างได้ปะ
โอ้โหขอกันงี้เลยเหรอ
<laughs> วันนี้มี challenge ให้ทำ
แยะ
ถ้าวันเนี้ย วัดปลาไม่ได้หรือวัดว่าวเนี่ย ตากล้องขอแบงค์เทา1 ใบ
โอ้โห
เออ เอาบ้า
แบงค์เทาเลยเหรอ
แบงค์เทาเลย
คิดหนักแล้ว
<laughs>
โหดร้ายเท่าวะ
เออ ถ้าสมมติตัวแรกวัดว่าว ต้องตกอีกตัวคืนมาให้ได้ แล้วจะได้เจ้ากัน เข้าใจปะ
อ๋อก็คือจะไม่เสียตังค์
ใช่เธอจะได้ไม่เสียตังค์ไง
ได้
เออ แต่ถ้า วัดว่าวอีกเนี่ยก็เป็นตัวละพันแต่ถ้าวัดได้ขึ้นมาอีกเนี่ยก็เจ้า ก็เข้าใจปะ
อ่ะหมายความว่าสมมุติว่าเราวัดว่าว
อ่ะ เออ
3 ทีแต่ตกได้2
อ่า
ตัว
ก็เสียสองก็เสีย
ก็เสียตัวเดียว
1,000 เออ ประมาณนั้นเข้าใจปะ
อ๋อ
แต่ถ้าสมมุติว่า วัดว่าวทีเดียวแล้วได้มาขึ้นมา 2-3 ตัวเงี้ย เดี๋ยวตากล้องเลี้ยงชาบูมาล่า
อ๋อ
เข้าใจยัง
ตากล้องก็เอามาให้เมมี่ 2,000 ดิงั้นอะ
เฮ้ยไม่ได้ดิ
ทำไมอะ
เงินเดือนก็น้อยกว่า
เอ้า ก็ไม่ยุติธรรมดิเงี้ย
อ้าวอันนี้เขาเรียกว่าต้องโชว์ฝีมือแล้วเงี้ย จะได้มีกำลังใจในการตก
ได้ อ่ะได้
ประมาณนี้นะ
ชาบูนะ โอ้โห
เขาแหลมนี่
ตรงนี้เป็นเขาอะไร
เขาแหลมไหม
ปลาช่อนนะมันจะชอบมาดักกินลูกปลาตรงไอเนี้ยตรงท่อ
ท่อ
เพราะฉะนั้น หมายที่เราควรที่จะโฟกัสก็คือหมายตรงท่อน้ำ น้ำไหลเอื่อยๆก็ได้
นั่นนะ
เฮ้ย แหลมแหลม ได้ยินเสียงปะ อยู่ข้างในว่ะ นี่เราต้องตีล่อมันออกมา เฮ้ย โอ้โหมีแต่ไซส์นี้เหรอวะ มันมาซึม
นี่เรียบร้อย
มันมาซึมมากคิดว่าอยู่แล้ว
เรียบร้อย เรียบร้อย
ไอ้ป๊อกอะ
<laughs>
ตามหรือเปล่า หรือหล่อน เหมือนตามเลย เฮ้ยเห็นไหมนะมันจะเอานะตรงพุ่มหญ้านะ ตาม นี่ตาม นี่ วิดขึ้น
ดีนะหันกลับมาท่าเหยื่อทัน
วิดขึ้นฝั่งแม่งเลยตัวมันคายอะคิดว่าตัวเล็ก
เออ
ยักษ์ยางแก้คันสีเขียวนะจ๊ะ
อย่าดิ้น
นี่ อุ้ย
มีไซส์
เฮ้ยมันปล่อยเลยเห็นเปล่า ยังไม่ทันจะส่งเลย มันไม่ใช่ความผิดฉันเธอ
ยังไง ตัวมีไซส์ด้วย
มันไม่ใช่ความผิดฉัน มันปล่อยเลยไม่เห็นแล้วนะ ก็ถือว่าแบบวัดไอ้นี่แล้วนะวัดเร็วแล้วนะ มันปล่อยเองอะทุกคนเห็นไหมนะ เนี่ยตัวเล็กก็ติดอะมาอะ เจ้าเว้ยเจ้าเจ้า
<laughs> โอ้ย
เย้ เจ้าแล้วเว้ย
ตัวเท่าด้ามคันเบ็ดปะเนี่ย
เล็กกว่าอีกอะดูดิ
โอ้โห
ดูดิ เฮ้ยมันกัดเข้าไปได้ไงวะ
ไหนบอกจะไม่วัดไอ้ป๊อก
เอาก็มันวัดติดอะ
อ๋อ
คนมันเก่งอะทำไมอะ
เออ
ดูดิ
โอ้โห
เหยื่อใหญ่กว่าหัวมันอีก
เออ
อ่ะ เดี๋ยวถ้าฉันวัดติดอีกตัวหนึ่งเธอต้องเลี้ยงชนะตามกติกา
ชาบูไง เออ ยังมีเวลาตกอยู่อ่ะให้โอกาส อืม
ฮะ
อืม โอ้ยปวดห้องน้ำ
ทำไม
เดี๋ยวไปเข้าห้องน้ำก่อนนะไม่ไหวละ
โอ้โหจะปวดอะไรตอนนี
จ้ริงๆ
จะตีต่อ
โอ้ยอ่ะอ่านก่อน เร็ว
โน่นโน่นเดี๋ยวให้ดู
นะ
ถ้าแสงนะหมดยอดไม้เมื่อไหร่อ่ะคือหมดเวลาตอนนี้มันยังได้อยู่มันยังกล้องมันยังได้อยู่ตกจนกว่าจะหมดเวลา
เอาเหรอ อ๋อ อ๋อ
เฮ้ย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 เห็นปะนะจิบอยู่ข้างมันจะเอา
อืม
มันจะเอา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  อย่านะ เฮ้ยเฮ้ย
ไม่บอก
เฮ้ย
ไม่บอก
เนี่ยโอ้โห ได้ชาบูหนึ่งหม้อแล้วครับ ว้าว
เอ้ยตัวเดิมปะเนี่ย
ไม่ใช่
อะตัวเดิมปะเนี่ย
ไม่ใช่นะมันเล็กกว่านี้
โอ้โห
โอ้
เออ
ตากล้อง
อะไร
ยังไง ชาบูหนึ่งหม้อนะ
จ้ะ
แหมฉันก็ไม่ได้อาจจะวัดว่าวแบบทุกวันป่ะ แหมทำมาเป็นขิง เห็นไหมยักษ์ยางแก้คัน
อืม อืม
หมานมากวันนี้
อืม
นี่พระเอกของเรานะคะยักษ์ยางแก้คันสีเขียวจ้า ก็มีจำหน่ายตามร้านอุปกรณ์ตกปลาทั่วประเทศนะคะ
อืม
ตัวละ125 บาทเท่านั้นเอง
อืม
เนื้อยางเหนียวนุ่มนะคะทนมากๆตัวเบ็ดคมนะคะแล้วก็ที่สำคัญเวลากอกลับมามีเสียงด้วย
เนี่ย เออ
แล้วก็ฝากกิจกรรมพิเศษของยักษ์ยางแก้คันด้วยนะคะก็คือใช้ยักษ์ยางแก้คันนะคะตกปลาทำคลิปลง TikTok
อืม
แฮชแท็กยักษ์ยางแก้คัน
อืม
ถ้าสมมุติว่าคลิปเนี่ยเข้าเกณฑ์ตามที่เขากำหนดไว้เนี่ยก็มีสิทธิ์ได้รับรอกทศกัณฐ์กับคันยักษ์ทองด้วย
อืม อืม
ถึงสิ้นปีนี้นะ
อ่า
ไปตกกันเยอะๆนะจ๊ะ หิวแล้วทุกคนวันนี้อ๋อ ชาบูหม้อใหญ่ๆ
อืม
ไปดีฟ้า ก็ติดตามให้เพจเมมี่ด้วยนะ
เอ อจ้ะ
ของเยอะมากทุกคน เลือกกินไม่ไหวอะ
หยิบไม่ทัน
ของเยอะจริง